สวัสดีค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆชมแสงสีตอนกลางคืนนะคะย่านบางรักค่ะ ตรงนี้ก็เจริญกรุง 44 นะคะที่ริศเดินมา ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าๆได้แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดสดนะเข้าไป ดูว่าบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะต่างกับตอนกลางวัน ขนาดไหนนะริศมาหมดแล้วค่ะเช้ากลางวันเย็นตอนนี้มามืดนิดนึงนะคะ จะเดินไปทางหน้าห้างโรบินสันนะคะ โรบินสัน หน้าห้างมีของกินนะเดี๋ยวพาเข้าไปดูค่ะ แล้วก็จะมีตลาดด้านข้างนะคะ วันนี้อบอ้าวฝนไม่ตกนะคะแต่ว่าช่วงหัวค่ำลมเย็นค่ะ ของกินเยอะมากนะคะกรุงเทพนี่ถ้าเป็นแหล่งชุมชนนี่ของกินทั้งนั้นเลย ถึงจะไม่แหล่งชุมชนนะคะในตรอกซอกซอยเนี่ยเข้าไปก็เจอ เดินซอยข้างๆนิดนึงดีไหมคะ วันที่รีบมาเดินวันนี้ก็คือวันที่ 30 นะคะพฤษภาคม พ.ศ. 2565 ค่ะ ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะคะ เจริญกรุง 50 เป็นบางรักบาซ่าค่ะ เป็น เสื้อผ้านะคะ แล้วก็พวกฟิล์มโทรศัพท์ ของกินอยู่ด้านในค่ะ เดินลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ นี่เส้นรอบๆก็มีนะคะ พวกสตรีทฟู้ด โรตีแม่ค่ะร้านนี้ อ้าวออกมาทางของกินเฉยเลยอ่ะ ไก่นะคะ ลูกชิ้น โรงแรมนะคะ โรงแรมแชงกรีล่า ข้ามเรือไปก็ข้ามสะพานตรงนี้เป็นท่าเรือ ท่าเรือด่วนค่ะ ท่าเรือ สะพานตากสินนะคะ มี รถไฟฟ้านั่ง BTS ไปก็ได้นะคะ สะพานตากสินข้ามไปก็เป็นฝั่งธนค่ะ เดี๋ยวลิศจะ เข้าไปทางเดิม <laughs> มุด ตรงนี้ก็เป็นโซนด้านข้างห้างนะคะ คล้ายๆกับ บรรยากาศคล้ายๆกับตลาดตรงตลาดสำโรงอะค่ะ ตรงข้างๆห้างอิมพีเรียล ประมาณนี้นะคะ ของกินตรงนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ตรงนั้นนั่งทานได้นะคะ หม่าล่าค่ะอันนี้ กลับนะคะ <laughs> ข้างในน่าจะเป็นโซนแบบว่าลานเบียร์อะไรแบบนี้ ก็เดินกลับแล้วกันนะคะ ฝั่งนี้ก็ของประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลิศกำลังจะเดินออกนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะคะ ของกินเยอะนะ ตรงโรงพยาบาลเลิศศิลป์ก็ของเยอะค่ะ แล้วก็ซอย ตอกฟุงนะคะ ตอกฟุงลิศเคยพาเข้าไปตอนเย็นทีหนึ่งมีคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปจะขึ้นเพื่อนๆดูได้นะคะ คลิปขึ้นขวามือบนนะคะ จิ้มเก็บเอาไว้ดูได้ค่ะ ช่วงเย็นๆของกินเยอะนะคะ มีเจ้าอร่อยๆหลายเจ้าเลย ก็ถ้ามาแล้วตั้งแต่ช่วงสายๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยข้ามไปได้ทั้งวันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีรู้สึกจะหอยทอดนะคะ หอยทอดภูเขาไฟอยู่ทางต้นซอยขวามือนะคะ อันนี้เจาะหูอะ ตลาดเสื้อผ้าอะ พูดถึงที่นี่คนดูอยู่นะคะเนี่ย 353 ตัว 100เพื่อนๆ เนี่ยมันจะเป็นลูกโซ่ค่ะ คือถ้าตลาดแบบเนี้ยไม่มีคนซื้อตลาดขายส่งก็จะเงียบ ที่โบเบ้เนี่ยเงียบไปเลย เพราะว่าที่เนี่ยถ้าของเขาไม่ออกแล้วโอกาสที่เขาจะไปซื้อที่นู่นก็จะน้อยไงคะ เดี๋ยวจะซื้อผักร้านนี้ค่ะ มีผักอยู่ตรงปากซอยนะคะ <laughs> ร้อนมากอ่ะ เดี๋ยวมีลมนะคะ แต่ร้อนอบอ้าวมาก น่าจะมีฝน ป้ามีผักอะไรบ้างเนี่ย กระเจี๊ยบก็มีค่ะ ขยันมากเลย มาตอนไหนก็เจอ เดี๋ยวริดมาซื้อผักตอน 2 ทุ่มนะคะ อะไรดี เอานี้แล้วกันนะ ผักคุณยายเยอะนะ อยู่ตรงนู้นตรงนี้เพียบ ไส้กรอกขนมจีนก็มี30 บาทเหรอคะ
35แม่ก็
ยายจ๋า
35ขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณยาย
ไม่หรอก
<laughs> ได้ผักแล้ว ตรงนี้มี ทุเรียน ไม่มีอะไรแล้ว ขนมครกสิงคโปร์ลิตกลับบ้านไปแล้วค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศหน้าโรบินสันบางรักช่วงตอนกลางคืนนะคะ ปิดคลิปเลยแล้วกันค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไข่จอไม้หนึ่งค่ะ เอาไม้หนึ่ง
สองไม้ฟรีโค้กเลยนะครับพี่ครับ
อะไรนะ
แล้วต้นสองไม้ฟรีโค้กเลยครับ
สองเอาไม่กินโค้กค่ะ เอาไม้เดียว สองไม้ฟรีโค้กนะคะ ไข่จอ5 ดาว อันนี้ไม่ทานน้ำอัดลม
เดี๋ยวแบมอ้อนเจ๊มีอะไรจะขอ 500ของเรา
แค่นี้นะเหลือตั้ง
25 บาท